โอ้ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก วันนี้สวัสดีปีใหม่ร่ำรวยทุกคนนะครับ FC ชาวรถดำรถแมคโคร หรือผู้ติดตามนะครับ วันนี้ก็เริ่มงานวันแรกครับ เริ่มงานวันแรกจวดจ้าด ลงมือครับ ลงมือ วิโรจน์กำลังตักดินอยู่ เป็นงานทอยครับ งานทอยมาถมดินให้ป่ารัดครับ ป่ารัดโคกสูงเสียใหญ่โคกสูงครับเนี่ยโอ้ย วันนี้ลูกน้องขาดหลายตำแหน่ง ขาดมือแมคโครอีกต่างหาก เอา ใครขับแมคโครเป็นสนใจติดต่อได้นะครับ 0834035577 ครับสวเสมครับโอ้ย วันนี้กำลังเร่งงาน สตาร์ทวันแรก พันสายเอลก่อนโอ้ เป็นไง นุ่มเต้เดี๋ยวนี้นุ่มเต้ผู้เบาเต้เอา วิโรจน์ลุย ลุยบริเวณนี้ครับขุดเป็นบ่อครับขุดเป็นบ่อ เพื่อเอาดินไปถม นี่ตีเล็กลงมือแล้ว ตีเล็กสาย จวดจาดนิ่มนวลสายด่วน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับ วิโรจน์เจอกับตีเล็กครับวันนี้นอน เฝ้าบ่ออยู่นี่ครับ ตัก จวดจาดโอ้ย วิโรจน์เจอกับ ตีเล็ก ตีเล็กวันนี้เอาราวออกครับ งานเหมาเหมือนเดิมแต่เอาราวออก ว้ายเป็นไหนนอกวันนี้คือเอาราวออก ตีเล็ก นี่ครับบริเวณนี้ครับจะถมโอ้ดินขาดดินไหลเนาะ ดินมันเป็นดิน สระเดิมนะครับมีโคลนมีอะไรมันก็ไหล พอ มาไหลบ่ได้มันไหลไปเรื่อยๆได้นี่ งานปีใหม่ครับโอ้ ดินบริเวณนี้มันก็จะสไลด์นะครับพอมันเป็นสระ เก่ามีโคลนประมาณ 1.50 เมตร เมตรกว่า ป่าเอาบ่ไหวเลย ตมลม โอ้ลมแห้ง ตอนนี้โจ้ห้าหลากำลัง บอกลูกน้องเนี่ย ถอยลงลึกไม่ได้ครับ เดี๋ยวดินขาดดินสไลด์ถมสระครับ ลึกประมาณ5 เมตรกว่านี่ว้าย สระ ลูกนี้ ถม1 วันครับวันนี้ทำงานวันแรกโอ้ แหกมานปีใหม่แล้วครับเนาะ ชาว FC เฮา เป็นไง ราบรื่น วิ่งจดจัดจดจัดโอ้ จากพันเที่ยวสิเต็มเนาะ สระสองลูกครับ ผลในแปลงครับ ผมสระข้างบนจะเอาสระใหม่ตรงนี้จะถม เพื่ออนาคตจะได้สร้างบ้านสร้างอะไรก็ได้ครับตรงนี้เป็น บ้านแล้ว ป่าใหญ่จะก็เลยจะทำ ถมไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ ไปต่อไปภายข้างหน้า นี่ครับถมหมดครับ โอ้คนงานขาดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ ชาว YouTube FC ครับ ขอให้ ผู้ติดตามผู้โชคมันมาเนาะ ไปรถดำรถแมคโครเฮาหรือผู้ติดตามสนใจ ดู คลิป เราก็จะพยายามไม่ให้รถติดมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ารถติดก็รถเสียหายก็พังนะครับสว เสมก็จะเน้นรักษารถนะครับ ไม่ให้รถพังรถอะไร บางทีเราก็ชอบคลิปโหดๆนะครับ โอ้โหดๆเราก็พยายามถนอมรถมีแต่รถเราเองนะครับ ครับก็ฝากท่านผู้ติดตามด้วยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ คันนี้ ซุปเปอร์บอยทำสีใหม่ครับ ให้พี่ทอนช่างสี สาดสีให้ใหม่ เอาไปเคลมแล้วไม่มีเวลาไปทำครับ เอาไปเคลมประกันชั้นหนึ่งนี่อยู่ประมาณ 15 วัน 14 วัน รถเรารถหาเงินเนาะเราก็เลยเอามาทำเองจ้างพี่ทอน ทำให้ พ่อผู้ใหญ่วิทย์ ก็เคยทำดีเหมือนกันครับ นี่ก็เลยให้พี่ทอนทำให้ พ่อวิทย์ก็จะติดงานเยอะ เพราะว่าพ่อผู้ใหญ่เนาะฝ่ายผู้นำเรา ครับเพิ่งทำสี เสร็จไม่อองต้องเลย ว้าย ตอนนี้ล้วงลึกเป็นดินตับ อ๋อ